จรวดขีปนาวุธ DF-5 หรือชื่อเต็มว่า Dong Feng 5 เป็นหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยไกลที่น่าเกรงขามที่สุดของจีน และเป็นส่วนสำคัญของระบบยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ของประเทศจีน มันถูกพัฒนาโดยสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงทศวรรษที่ 1970 และถือว่าเป็นจรวดขีปนาวุธพิสัยไกลแบบข้ามทวีป ICBM รุ่นแรกของจีนที่สามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ DF-5 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพด้านนิวเคลียร์ที่จีนสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถข่มขวัญคู่แข่งได้ในระดับโลก DF-5 เป็นจรวดขีปนาวุธแบบเชื้อเพลิงเหลว2ขั้นตอน ที่สามารถยิงจากฐานยิงใต้ดินที่สร้างขึ้นอย่างมั่นคง มันมีระยะยิงไกลถึงประมาณ 12,000 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะเข้าถึงเป้าหมายในสหรัฐอเมริกา ยุโรปหรือแม้แต่บางส่วนของออสเตรเลีย จรวดรุ่นนี้สามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้หนึ่งหัวหรือหลายหัวรบ แบบ MIRV ซึ่งทำให้มันกลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่มีพลังทำลายล้างสูง ในช่วงแรก DF-5 ได้รับการติดตั้งในรูปแบบคงที่ คือไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แต่ในเวอร์ชั่นพัฒนาต่อมาอย่าง DF-5B หรือ DF-5C ได้รับการปรับปรุงให้สามารถบรรทุกหัวรบหลายหัว และมีระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งขึ้น การที่จีนเลือกใช้เชื้อเพลิงเหลวแม้จะใช้เวลานานในการเตรียมพร้อมยิง ก็เพื่อแลกกับระยะทางที่ไกลขึ้นและน้ำหนักบรรทุกที่มากขึ้น ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเชิงป้องปรามมากกว่าการใช้งานแบบเชิงรุก จรวด DF-5 ยังมีระบบนำวิถีแบบ Inertial Guidance ซึ่งถึงแม้จะไม่แม่นยำเท่ากับระบบ GPS แต่ก็เพียงพอสำหรับการยิงหัวรบนิวเคลียร์ใส่เป้าหมายขนาดใหญ่ เช่นเมืองหรือฐานทัพขนาดใหญ่นอกจากนี้หัวรบของ DF-5 ยังมีพลังทำลายสูงโดยอยู่ในช่วง 1-5 เมกะตัน ซึ่งมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ถล่มฮิโรชิมาถึงหลายสิบเท่า หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ DF-5 น่าสนใจคือความสามารถในการติดตั้งหัวรบหลายหัวแบบ MIRV ซึ่งแต่ละหัวรบสามารถมุ่งสู่เป้าหมายต่างกันได้ในคราวเดียว นั่นหมายความว่าเพียงแค่จรวดลูกเดียว ก็สามารถทำลายเป้าหมายได้หลายแห่งในเวลาเดียวกัน ระบบนี้จึงทำให้การป้องกันด้วยขีปนาวุธต่อต้าน Missile Defense เป็นเรื่องยากยิ่งขึ้นสำหรับฝ่ายตรงข้าม ถึงแม้ว่า DF-5 จะไม่ใช่ขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดของจีนในปัจจุบัน แต่ก็ยังคงถูกใช้งานอยู่ในกองทัพปลดแอกประชาชน PLA โดยเฉพาะในบทบาทการป้องปรามนิวเคลียร์ระยะไกล ถือว่าเป็นอาวุธที่สำคัญในการสร้างความสมดุลด้านพลังอำนาจในระดับโลก จีนยังคงพัฒนาระบบ DF-5 อย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามจากภายนอก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ การป้องปรามนิวเคลียร์ที่น่าเชื่อถือของจีนโดยการใช้งาน DF-5 จะอยู่ภายใต้การควบคุมที่เข้มงวดและมีระบบคำสั่งแบบ Centralized Command ซึ่งต้องได้รับอนุญาตจากระดับสูงเท่านั้นจึงจะสามารถยิงได้ ปัจจุบันข้อมูลเกี่ยวกับจำนวน DF-5 ที่ประจำการอยู่นั้นยังคงเป็นความลับของรัฐ แต่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจีนอาจมี DF-5 ที่พร้อมใช้งานอยู่ประมาณ 20-30 ลูก ซึ่งเพียงพอสำหรับสร้างความเสียหายระดับมหาศาลหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ DF-5 ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง โดยเฉพาะในยุคสงครามเย็นที่จีนต้องการมีอาวุธที่สามารถแข่งขันกับสหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียตได้ในด้านนิวเคลียร์ ปัจจุบันถึงแม้ว่าจีนจะมีขีปนาวุธรุ่นใหม่